ขอโทษนะคะ พี่รู้จักผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาเป็นพี่ชายหนู ว่าไงคะ รู้จักพี่ชายหนูไหม
เออ ไม่รู้จัก
งั้นเหรอคะ ขอโทษนะคะ ที่มารบกวน เอ่อเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
เฮ้ย กระเป๋าตังค์หายไปไหน
ยังไงเนี่ย
ไม่เอาแล้วค่ะ
โอ้ย
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับ
อ่ะนี่ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ค่อยๆกิน เดี๋ยวก็ติดคอหรอก แล้ว น้องจะเอาไงต่ออ่ะ
เอ่อ ไม่รู้เลยค่ะ เงินหนูหายหมดเลย
เอาไงดีวะ ทิ้งไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ งั้นพาไปด้วยแล้วกัน ยังไงก็น้องไอ้บาสมัน คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
น้องไปพักที่ห้องพี่ก่อนไหม
ไม่เอาค่ะ มันดูไม่ดี แล้วหนูก็เกรงใจด้วย
ไม่ต้องเกรงใจหรอกนา นี่มันก็เย็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะค่ำละ มันอันตรายนะ ช่วงนี้มีโจรที่ตำรวจยังจับไม่ได้อาละวาดอยู่นะ
จะโจรเหรอคะ งั้น งั้นก็ได้ค่ะ
ค่อยๆกิน
หุย ของแฟนพี่เหรอคะ หุยพี่เขาเป็นสาวแล้วเนี่ย เสียดายอะหล่อ นี่มันอะไรกัน ไหนพี่บอกว่าไม่รู้จักกับพี่ชายหนู
สวยละไอ้ไอ้
ทำไมต้องโกหกด้วย
มันส่งซิกให้พี่ไม่ให้บอกน้องอ่ะ
ก็ฉันตกใจอ่ะ จู่ๆเธอจะมาโผล่ที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็พี่ติดต่อไม่ได้เลยสิ พี่เล่นไม่รับสาย ไม่ตอบไลน์แม่กับหนูเลย หนูก็เลยต้องบุกมาถึงที่นี่
แล้วเธอมาที่นี่ทำไม
ก็หนูจะมาเรียนมหาลัยเดียวกับพี่บาสอะแล้วแม่ฝากมาบอกด้วยนะ ว่าให้พี่ดูแลหนูด้วย
โอ้ย เวรกรรมอะไรของฉันวะเนี่ย อุตส่าห์ได้หนีออกมาจากบ้านเพื่อหนีเด็กขี้แงอย่างเธอมาได้แล้วเธอยังตามฉันมาถึงที่นี่
หนูไม่สนว่าพี่จะคิดยังไง หนูจะพักกับพี่ที่นี่ ไม่งั้น หนูจะโทรไปฟ้องแม่ว่า เรื่องแฟนพี่แน่ ฝากตัวด้วยนะคะ พี่สะใภ้ เออว่าแต่ ให้หนูพักห้องไหนคะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ น้องสาวแก เรียกฉันว่าพี่สะใภ้เหรอ
เออดิสงสัยมันคิดว่าแกเป็นแฟนใช่มั้ง บอกแล้วให้ทำตัวแมนๆหน่อย
กูก็แมนแล้วนะเว้ย
เออแมนก็แมนวะ
บาส ของขวัญค่ะ เอ๊ะ แล้วยายเด็กกับโปโลเนี่ยเป็นใครอ่ะทำไมถึงมาเดินกับบาสแล้วก็ไอซ์อ่ะ
อ๋อ น้องสาวเราเอง
จริงปะเนี่ย หน้าไม่เห็นเหมือนบาสเลย สงสัย บาสจะได้ยีนเด่นมาหมดแล้วเหลือแต่ยีนด้อยให้น้องละสิ <laughs> ไม่เหมือนเลยเนาะ
เนี่ยบาส แกขำทำไมวะ นั่นน้องแกนะเว้ย
ฉันลืมตัวไปว่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก มันชินแล้วนะ
มันไม่มีใครชินหรอกกับเรื่องแบบนี้อ่ะ พวกเธอก็เหมือนกัน สวยนักหรือไงถึงได้บูลลี่คนอื่นอ่ะ นี่ อย่าไปใส่ใจคำพูดของคนที่ไม่รู้จักเลยนะ
พี่ก็พูดได้นี่ พี่หน้าตาดี ไม่ได้ขี้เหร่เหมือนหนู
นี่ มันไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกขี้เหร่หรอกนะ มีแค่ ผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง กับผู้หญิงที่ละเลยการดูแลตัวเอง ก็แค่นั้นแหละ
อย่ามาปลอบใจหนูเลย ทำไงก็ หนูก็ไม่สวยหรอก
งั้น ลองดูไหมล่ะ
มามามาค่ะมาค่ะ เจ๊พร้อมแล้วมาเดี๋ยวเจ๊จัดให้
กระเป๋าใบเดียวกับที่เจอวันนั้นเลยอะหรือว่าพี่ไอซ์จะคบซ้อนกับพี่คนนี้ด้วย
ฝากหน่อยนะครับเจ๊
ได้เลยค่ะ ถ้าไอขอเนี่ยเจ๊จัดให้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ มาจ้ะ อืม มา หือ อืมเริ่มเลยนะ มาจ้ะเจ๊จัดให้ ไหนกลับด้านซิ โอ้ย สวยมาก เริ่มเลยดีกว่าเนาะ มา เดี๋ยวเราเริ่มจาก ครีมบำรุงผิวหน้าก่อนนะคะแล้วก็ต่อด้วยรองพื้น แล้วก็คอนซีลเลอร์ปิดใต้ตาโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยเนาะ โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสวยเลิศเชิดหรูไม่มีชะนีตัวไหนนะมากล้าบูลลี่หนูได้แน่นอน โอเค อืม
เป็นไงคะหนูสวยไหม
สวย
อืมก็คือว่า ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวเจ๊ขอกลับก่อนนะ
ขอบใจมากนะเจ๊
ไม่เป็นไรหรอกอืมแต่ว่า ไอ้อย่าลืมที่เราคุยกันไว้นะ
ได้เลยจ้ะ
อืมมาหยิบแก้มที <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
พี่ไอซ์ ทำไมทำแบบนี้กับพี่หนู
พี่ทำอะไร
ก็เจคนเมื่อกี้ไง กิ๊กพี่ใช่ไหม หนูจำกระเป๋าได้
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้น โมเดลอ่ะไม่ใช่กิ๊กพี่ โมเดลเป็นเพื่อนสมัยเด็ก และที่สำคัญนะ พี่ไม่ใช่เกย์ ไอ้บาสไม่ใช่แฟนพี่ พี่ชอบผู้หญิง ยิ่งสวยๆเนี่ย พี่ชอบเลย
เออ งั้น หนูขอโทษนะคะที่เข้าใจผิด ขอกลับห้องก่อนนะคะ
นี่ เดี๋ยวกลับไปใส่คอนแทคนะ จะได้ไม่ซุ่มซ่าม
ไอ้ นี่ ฉันตาฝาดไปป่าวะเนี่ย
ฝีมือฉันเองแหละ เจ๋งปะ ฉันให้เจ๊โมเดลเนี่ยจัดการให้เลยนะเนี่ย
นี่ แกหลอกให้น้องฉันจ่ายเพื่อนแกไปกี่บาทวะเนี่ยถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดเนี้ย
บ้า ฉันไม่ได้หลอกให้น้องแกจ่ายเงินเลยสักบาทเลยนะเว้ย
ไม่เสียเลยเหรอวะ เป็นไปได้ไง
ไหนดูสิ วันนี้สวยมากเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้ต้องถามไม่รู้เรื่อง อิงฟ้า ไปในครัวเอาขนมให้พี่หน่อยดิ
เออ ทำไมพี่ไม่ไปเอาเองล่ะ
เออน่าใช้นิดใช้หน่อยเป็นไรไป เร็วๆเอาน้ำมาให้ด้วย ไอ้ไอ้ แกมีแฟนยังวะ
แกเคยเห็นฉันมีเหรอ ประสาท
งั้นฉันถามตรงๆเลยนะ
เออ
ตอบฉันตรงๆนะเว้ย
เออจะถามอะไรก็ถามมาดิ
แกชอบน้องฉันเหรอ ตอบมาดิวะ
ถามทำไมวะ
ตอบมาดิวะ
ไม่อะ
ซุ่มซ่ามจังวะ
ขอโทษค่ะ งั้นพี่ไปเอาขนมเองเลยละกัน หนูลืมไปว่านัดเพื่อนไว้อะ นี่เราจะร้องไห้ทำไมวะ พี่ไอไม่เคยบอกเราสักหน่อย ว่าชอบเราอะ เขาแค่ทำดีด้วย เพราะว่าเราเป็นน้องสาวพี่บาสเท่านั้นแหละ
เป็นอะไรอ่ะ ทำไมร้องไห้บ่อยจัง ยังสวยไม่พอเหรอ
เปล่าค่ะ หนูพอใจแล้ว แค่ฝุ่นมันเข้าตา หนูก็เลยน้ำตาไหล
งั้น หันกลับมาทางนี้หน่อยสิ โห ดูสิ ตาบวมหมดแล้วเนี่ย ขี้ยาแบบนี้เนี่ย หนุ่มที่ไหนจะกล้าเข้ามาจีบหึ โกรธพี่เหรอ
หนูจะโกรธพี่เรื่องอะไร
ก็เรื่องที่พี่บอกว่า พี่ไม่ได้ชอบหนูไง หนูโกรธพี่เหรอ นี่ หนูแอบฟังทั้งทีเนี่ย ทำไมไม่แอบฟังจนจบล่ะ ไอเด็กน้อยเอ้ย ไอ้บาส แกว่าน้องแก ได้ยินที่เราคุยกันไหมวะ
แกจะบอกว่าที่น้องฉันเหวอเมื่อกี้เนี่ยเพราะได้ยินแกบอกว่าไม่ชอบมันน่ะเหรอ
เออดิ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ถ้าน้องสาวฉันมันชอบแกฝ่ายเดียวแต่แกไม่ได้คิดอะไร เดี๋ยวมันก็ตัดใจของมันเองอะไม่เป็นไรหรอกรสชาติวัยรุ่น
เป็นดิเพราะฉันยังพูดไม่จบ
แกหมายความว่าไง
ที่ฉันบอกว่าไม่ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบด้วยแต่ฉันเนี่ยโคตรชอบน้องสาวแกเลย
เอ้า ซวยแล้วไง ป่านนี้อิงฟ้ามันไปนั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วมั้งยิ่งขี้แงอยู่ด้วยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย จะไปไหน
ก็จะไปง้อน้องสาวแกดิ ฉันขอตรงนี้เลยนะเว้ยน้องสาวแกฉันจอง ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ก็ หนูไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร
ก็อย่างเช่น พูดว่า หนูก็ชอบพี่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
หนูก็ ชอบพี่เหมือนกัน
ไอ้ไอ้แกทำอะไรน้องฉัน ฉันไม่อนุญาตให้จูบนะเว้ย
แล้ว
ไอ้ไอ้หยุดนะเว้ย